สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะจ้า จะได้ยังไม่ได้ก็มาลุ้นกันเถอะค่ะ หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่โอ้ยเถ่าเบิด หมู่บ้านยายมายายบ่มาหอทีเนาะพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง มามา ย่างหากับยายเลยค่ะ โอ้ยนี่ นี่เพิ่นก็ กินของเพิ่นคือหวานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากกินคือกันเนาะนี่นี่เห็นบ่ นี่พี่น้องมีแต่เห็ดขาวเลยค่ะนี่ เห็ดขาวจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย แตก แตกเลยพี่น้องเอ้ย ตามไป น้อง เห็นบ่จ้า ดูค่ะ น้องเห็นบ่จ้านี่ งามจ้า สวยจ้านี่จ้า นี่ค่ะ จ้า มามาจ้าจ้ามามาจ้า ตามยายหา ตัวยายหาเนี่ยพี่น้อง ขากล่องก็ไปเลยเอามา อุ้ยนี่นี่ พี่น้อง นี่เห็ดนี่เห็ด เฮ้ยก็บ่เคยกินจักเถื่อได้ พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ อื่นเห็ด ไม่ค่อยอื่นเห็ดผึ่งนกขุมเนาะ มีบ่จ้า หาทั้งผุนมีบ่ค่ะ บ่หาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง พี่น้อง นี่ดูค่ะ ดอกสมิงกำลังงามๆเอาเอจ้า พี่น้องเห็นบ่นี่อืม งามงามพี่น้องโอ้ยนี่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 เห็นบ่จ้า พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องจะเห็นบ่นี่ อันนี้เห็ดผึ่งเด้อนี่ เอาเข้าไปเลยเห็นเนาะเอื้อยก็เก็บเอาตัวนี้ อืม เป็นเห็ดผึ่งอันนี้นะพี่น้องนี่เบซี่นี่ เถาที่เบิด พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ดอกหนึ่งจ้า เก็บเห็ดขาวจ้า พี่น้อง บ่โอ้ย ล่มอืม เนาะ พี่น้องเห็ดผึ่งเหลืองจะเห็นว่าโอ้ยดอกเพิ่นนี่ น้อยๆถ้าบ่เหลียววิดีก็ไปเห็นเลยพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองค่ะ แกงเราแซ่บแซ่บแซ่บหลายเด้อจ้า เดี๋ยวบ่นี่ แซ่บเลยพี่น้อง เห็ดเหลืองเด้อค่ะนี่ นี่บ่เห็ดผึ่งเหลืองค่ะ ข่อยก้มจะรับพี่น้องจังสิเห็นเพิ่นเบิ่ง บ่ได้มากับไผพี่น้องกับมากับคนหมานคือเก่านี่แหละจ้า หนึ่งค่ะ มันกำลังงามๆอ่อๆเลยนี่ เนาะ ลังอ่อๆเลย
ครับ
นี่จ้าดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าข่อยแกงกล่องเด้อพี่น้องโอ้ย
นี่ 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 นี่
เห็ดอันนั้นวะ
คือเครียดนี่
ยัง เอ้ามึงว่าถ้าไหนทายก็เห็นมึงทายเบาอยู่ มึงว่าถ้าไหนทายบอกมึงป้องไว้บนเอาเสียมสักไว้ พี่น้อง เคลียร์เฮ็ดหยังสั่นบ่นี่ ฮะ วันนี้ผู้ใดเคลียร์เฮ็ดหยังวะ เก็บหาเก็บเห็ดดำๆดอก น้องเห็นบ่จ้า เด้อ เพิ่นบ่เอาเนาะ ข่อยก็เอานี่นี่เห็ดนี่เต็มๆอยู่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่พี่น้องแต่กินแต่ข่อยก็บ่หากินข่อยว่ามันมีเว่นเว่นน้ำ ขาเพิ่นเนาะ เลยบ่กล้ากินพี่น้อง อืมเพิ่งเรื่องเจ้ะ น้องจะเบิ่งว่า เอ๊ะก็คนก็บ่มีบ่ไปได้ขาบ่ได้เป็นแว่นเด้เอว เนาะ เพิ่นเป็นแบบเห็ดดอกบ้างเนาะพี่น้อง กินได้บ่พี่น้องเขาว่า ก็หลายเถอะ นี่ อืมพี่น้อง นี่หลายแห้ง น้องเห็ดทานนี่เอาเพิ่นดอกใหญ่ๆทั้งที่ข่อยก็สิเหลียวเห็นอยู่ โอ้นี่เห็ดเหลืองคือพี่น้อง จ้า
นี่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 
เอ้ย
เอ๊ะ
เพิ่นสิเฒ่าบ่ล่ะ
เขาดอกน้ำมึงเอา
นี่เพิ่นยังหนุ่มๆอยู่เด้อจ้า อืมพี่น้องเพิ่นหนุ่มอยู่ อุ้ยน้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกหนึ่งจ้า น้องเห็นบ่จ้าเห็ดผึ่งเหลืองเด้อค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดผึ่งเหลืองน้ำยายเด้อค่ะ นี่อีกดอกหนึงพี่น้องเห็นบ่นี่น้ำปลานี่นี่นี่เอ้ย นี่นี่ เพิ่นกระดอกบ่ใครไง เห็ดแสบพี่น้อง ดอกหนึงพี่น้องอือ โอ้ย อืม อืมหน่อยเนาะ น้องเห็นบ่จ้ะนี่ ดูจ้ะ อีกดอกหนึงพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ ดอกหนึงจ้าพี่น้องงามๆจ้า เนาะอีกดอกหนึงจ้า อุ้ยนี่พี่น้อง สวยงามมากจ้า